สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับแม่ๆวันนี้เราก็ มาทำหลัก นะครับผม ทำหลักให้น้องโพได้เล่น เนื่องด้วยอากาศร้อนนะครับแม่ๆทำหลักติดน้ำเลย ดูครับ เล่นน้ำ น่าจะสนุกมากเลยนะครับผม ก็เล่นนานแล้วนะครับแม่ๆครับผมเป็น2 ชั่วโมงแล้วนะครับผมยังไม่ขึ้นเลยนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนนะครับผม ดูครับเราก็ได้มาขุดหลุมนะครับผม ฝังโซ่ไว้นะครับแม่ๆเพื่อว่าจะให้น้อง เวลาช่วงเที่ยงเราต้องเอามาเล่นน้ำสัก2 ชั่วโมงนะครับแม่ๆถามผู้ใหญ่บ้านแล้วให้เล่นได้นะครับผม ดูครับโอ้ น่าจะมีความสุขกับการได้เล่นน้ำนะครับคลายร้อนนะครับผม ตอนนี้ก็เล่นอีกสักนิดก็จะพาเข้าบ้านแล้วนะครับแม่ๆเพราะว่า เล่นนานแล้วนะครับผม แต่เล่นนานทำไมหลังไม่เปียกน้ำครับผมดู เพราะว่าน้องไม่กล้าลงไปลึกถ้าไม่มีคนฉี่นะครับผม ดูน้องเบียร์ก็เล่นน้ำเป็นเพื่อนน้องโพนะครับดู วันนี้ได้หลักใหม่นะครับดูครับแม่ๆนี่หลักของน้องโพนะครับผม เป็นโซ่ฝังดินนะครับผม นอนแช่น้ำเลยนะครับผมนอนแช่น้ำทั้งวันแล้ววันนี้ คงจะมีความสุขดีเนาะน้องโพ เล่นเลยให้เต็มที่เลย ใส่ปลอกไว้นะครับแม่ๆเพราะว่าคนนี้เข้าไปในบ้านนะครับผม เข้าไปเอา น้ำมา กินนะครับแม่ๆเพราะว่าอากาศร้อนนะครับผมต้องนั่งเฝ้านะครับเพราะว่า หลุมของเราไม่ลึกนะครับเราขุดพอประมาณนะครับให้เล่นเฉยๆนะครับแม่ๆถ้าผม เรานั่งเฝ้านะครับผม เพราะว่าน้องไม่ขึ้นน้ำแน่ๆครับผมเพราะว่าน้ำเย็นสบายนะครับผม เด็กๆนะครับที่มากับคนเอกนะครับผมตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับยังเล่นน้ำอยู่เลยนะครับ ทั้งเล่นทั้งมีข้าวมาให้กินด้วยนะครับขนมมาให้กินด้วยนะครับ เด็กๆชอบใจนะครับแต่น้ำไม่ลึกนะครับไม่ให้เด็กๆลงลึกนะครับ คงจะเป็นความสุขเนาะน้องโพ ที่ได้นอนแช่น้ำทั้งวัน จะขึ้นมาทำไม ดูใกล้ๆนะครับแม่ดูใกล้ๆเสียงก่อนเร็วเสียง เสียง ดูโยกอะไรอย่างนั้นครับ วันนี้ทำหลักให้ใหม่แล้วเล่นทั้งวันเลย โอ้เสียงใสเหมือนเดิม นอนแช่น้ำทั้งวันนะครับสดชื่นดีเนาะน้องโพ ปึ้ม โอ้โห มีความสุขเลยน้องโพ น้ำก็ใสสะอาดอยู่นะครับนี่ใสสะอาดเพราะว่าเป็นบ่อกว้างบ่อใหญ่มากนะครับผมดู
ไป
ดูครับยืนฟังพ่อกวนพูดอะไรนะครับผม <laughs> สงสัยจะเล่นอิ่มแล้วครับเล่นอิ่มแล้วผมว่านะครับแม่ เพราะว่าเล่นนานแล้วนะครับผม ความสุขของน้องช้างนะครับผม ช่วงนี้ก็อากาศร้อนแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจทางช่องน้องโพธิ์เงินนะครับผม ช้างแสนซนนะครับผม วันนี้ได้หลักใหม่นะครับ ได้เล่นน้ำสนุกสนานทั้งวันเลยนะครับผม นี่ แช่ทั้งวันนะครับผม เย็นสบาย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้นะครับผม ควาญเอกกับน้องโพธิ์เงินนะครับผม ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ วันนี้ก็กราบขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผม